สำหรับคนที่ไหว้ขอพรนะคะเราจะมีดอกไม้หนึ่งช่อธูปสามดอกแผ่นทองหนึ่งชุดนะคะพร้อมด้วยโพเงินโพทองอย่างละหนึ่งนะคะ ไหว้ขอพรธูปสามจ้าได้รับรู้รับทราบนะคะว่าวันนี้ท่านได้นำอะไรมาให้เราก็ไปจุดธูปไว้ได้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ไหว้ขอพรขอบุญนะคะเสร็จแล้วเราไปติดแผ่นทองนะคะเราจะมีการติดแผ่นทองนะคะพ่อท่านเพิ่มนะคะแล้วก็หลวงปู่ทวดนะคะเสร็จแล้วเดินตรงไปด้านในนะคะไปที่ต้นโพเงินโพทองเราตั้งจิตอธิษฐานระลึกบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่เราจะมีกองบุญอยู่หลายกองบุญนะคะจะมีกองบุญ อ่าแบงแรกนะคะฝั่งนู้นเลยซ้ายมือเลยจ้ะพี่การร่วมทำบุญกระเบื้องนะคะเพื่อชีวิตครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะเสร็จแล้วถ้าเราจะติดแผ่นทองตรงนั้นนะคะจะมีมุกองค์ดั้งเดิมองค์แรกอยู่ด้านในนะคะพี่เดินตรงไปนะคะลงต้นโพเงินโพทองแล้วก็ตรงไปด้านในนะคะที่ศาลาสามสีทางขวามือนะคะให้เจ้าหน้าที่เขาทำการแกะจุดประทัดของเราให้นะคะของของเราเราก็วางไว้กับโต๊ะนะคะ
นี้เราอยู่ที่วัดเจดีย์ตะไคร่นะคะ
ชุดของพงก็มีดอกไม้หนึ่งช่อ
อันนี้คือองค์แรกนะคะ
ธูปสามดอก แผ่นทองหนึ่งชุด
ที่นี่จะมีองค์จำลองทั้งหมดห้าองค์นะ
ใบโพเงินโพทองอย่างละหนึ่งใบ
ซึ่งทุกองค์ศักดิ์สิทธิ์หมดนะคะ
นะครับ สำหรับท่านใดที่มาแก้บน
นี่ด้านหลังอีกสามองค์
การแก้บนให้ไข่เด็กวัดเจดีย์เราใช้เฉพาะธูปเพียงดอกเดียวดอกไม้เราไม่ใช้นะครับแก้บนให้ไข่เราจะไม่ใช้ดอกไม้
แล้วก็อันนี้อีกองค์หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆ นี่องค์ที่สองค่ะ ที่สามนะคะ
แล้วก็บอกกล่าวให้ไข่ที่หน้ากระถางธูปนะครับ ธูปฝั่งนั้นได้เลยนะครับ
องค์ที่สี่
จุดธูปเสร็จแล้วขอพรให้ไข่ข้าพเจ้าชื่ออะไร บ้านอยู่แห่งหนตำบลใด ต้องการให้ไข่ช่วยแล้วก็ท่านเดินเข้าไปด้านในนะครับ จะมีซุ้มประตูพระประจำวันเกิด ไอ้ไข่องค์แรกองค์ดั้งเดิมนะครับสามารถติดแผ่นทองได้ นะครับ ติดแผ่นทองเสร็จแล้วไหลมาเทมาก็เชิญได้เลยนะครับการทำบุญกับพระป่าสายสวรรค์
ที่นี่นะคะยังมีเจ้าแม่ตะเคียนทราวดีนะคะ เอาไว้สำหรับคนชอบตัวเลขนะคะ มาขอกันนะ ดูสิ ท่านโดนปะสนวนเลยขาวจั๊วเลยค่ะสำหรับคนชอบลุ้นที่นี่ก็มีนะคะ